ความเดิมตอนที่แล้ว นัทและพัดเริ่มเปิดเผยความรู้สึกต่อกันทว่าความสัมพันธ์ของพวกเขากลับกลายเป็นหัวข้อซุบซิบ ในบริษัทนัทพยายามปฏิเสธข่าวลือแต่ยิ่งทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นเขาเริ่มตีตัวออกห่างเพื่อปกป้องพัดจากแรงกดดันแต่พัดยืนยันว่าเขาแค่เพียงความรู้สึกของนัท เมื่อข่าวลือแพร่กระจายถึงผู้บริหารนัทถูกตั้งคำถามเรื่องสิทธิพิเศษ ที่ได้รับจากพัดแม้จะยืนยันความบริสุทธิ์แต่บรรยากาศ ในที่ทำงานก็เต็มไปด้วยความกดดันพัดตัดสินใจเผชิญหน้ากับปัญหาประกาศจุดยืนว่า เขาให้ความสำคัญกับความยุติธรรมในที่ทำงาน แม้อุปสรรคจะยังคงอยู่แต่นัทและพัดเลือกที่จะไม่ถอยพวกเขาพร้อมเผชิญทุกอย่างไปด้วยกันเพื่อพิสูจน์ว่าความรักของพวกเขามีค่าพอให้ต่อสู้ ต่อด้วยบทที่ 8-10 เนื้อเรื่องต่อเนื่อง บทที่ 8 บทพิสูจน์ใจ หลังจากเหตุการณ์ในห้องประชุมความสัมพันธ์ระหว่างนัท และพัดก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างระมัดระวังพวกเขาพยายามรักษาระยะห่างในที่ทำงานแต่ก็ยังหาเวลาอยู่ด้วยกันเป็นการส่วนตัวนัท เริ่มมั่นใจในความรู้สึกของพัดมากขึ้น แต่ความกังวลเรื่องอนาคตก็ยังคงวงเวียนอยู่ในใจ อยู่มาวันหนึ่งบริษัทประกาศโครงสร้างการบริหารใหม่มีตำแหน่งสำคัญเปิดขึ้นซึ่งเป็นโอกาสก้าวหน้าสำหรับทั้งพัดและเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆข่าวนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับทุกคนแต่ในขณะเดียวกันก็นำมาซึ่งความกดดันที่มากขึ้นพัดเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับการพิจารณาสำหรับตำแหน่งนี้ เพื่อนร่วมงานบางคนเริ่มแสดงความเห็นอย่างออกหน้าออกตาถึงความเหมาะสมของแต่ละคนและแน่นอนว่าเรื่องความสัมพันธ์ของพัดกับนัทก็ถูกนำกลับมาพูดถึงอีกครั้งบางคนมองว่า หากพัดได้รับตำแหน่งสูงขึ้น ก็จะยิ่งเป็นการตอกย้ำข้อสงสัยเรื่องการให้สิทธิพิเศษกับนัท นัทสังเกตเห็นความเครียดที่เพิ่มขึ้นของพัดเขาพยายามให้กำลังใจแต่ในใจลึกๆก็อดคิดไม่ได้ว่า หากพัดได้รับตำแหน่งใหม่ความสัมพันธ์ของพวกเขาจะยิ่งยากลำบากมากขึ้นไปอีกเขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองอีกครั้งว่าความรักของพวกเขาคุ้มค่ากับการเดิมพันทุกอย่างหรือไม่ ในขณะเดียวกันผู้บริหารเริ่มกระบวนการพิจารณาอย่างจริงจังมีการสัมภาษณ์และประเมินผลงานอย่างละเอียดนัทเฝ้ามองพัดด้วยความรู้สึกหลากหลายทั้งเป็นห่วงและชื่นชมในความสามารถของเขาเขาหวังว่าพัดจะได้รับโอกาสที่สมควรแต่ก็อดกังวลไม่ได้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรต่อความสัมพันธ์ของพวกเขา คืนหนึ่งพัดชวนนัทไปทานอาหารเย็นด้วยกันบรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบ และความอึดอัดในที่สุดพัดก็เป็นฝ่ายพูดขึ้น นัทนายคิดว่ายังไงกับเรื่องตำแหน่งใหม่ของฉัน นัทเงยหน้ามองพัดแววตาของเขามีความลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบอย่างตรงไปตรงมา ผมอยากให้พี่ได้ในสิ่งที่พี่สมควรได้รับแต่ผมก็กลัว กลัวอะไรพัดถามเสียงนุ่ม กลัวว่าทุกอย่างจะยากขึ้นไปอีกกลัวว่าความรักของเราจะกลายเป็นอุปสรรคในชีวิตของพี่ ณัฐสารภาพความในใจ พัดจับมือนัทไว้แน่นฟังนะนัทไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นความรู้สึกที่ฉันมีให้นายมันคือเรื่องจริงและฉันจะไม่ยอมให้เรื่องอื่นมาทำลายมันได้ตำแหน่งนั้นสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการมีนายอยู่ในชีวิตของฉัน คำพูดของพัดทำให้นัทรู้สึกตื้นตันใจเขาโผล่เข้ากอดพัดแน่นในที่สุดเขาก็เชื่อมั่นอย่างสนิทใจว่าความรักของพวกเขาแข็งแกร่งพอที่จะก้าวข้ามทุกอุปสรรคไปได้ บทที่ 9 เส้นทางที่ต้องเลือก หลังจากผ่านช่วงเวลาแห่งความกดดันในที่สุดผลการพิจารณาตำแหน่งใหม่ ก็ประกาศออกมาปรากฏว่าพัดได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการฝ่ายนัทรู้สึกยินดีกับพัดจากใจจริงแต่ในขณะเดียวกันความกังวลก็เริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง การเลื่อนตำแหน่งของพัดทำให้เขามีความรับผิดชอบมากขึ้นมีงานที่ต้องจัดการมากขึ้นและแน่นอนว่า ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในระดับที่สูงขึ้นซึ่งรวมถึงผู้บริหารระดับสูงที่อาจจะจับจ้องมาที่ความสัมพันธ์ของเขากับนัทมากขึ้นกว่าเดิม พัดเองก็ตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงนี้เขาพยายามแบ่งเวลาให้ลงตัวระหว่างงานและความสัมพันธ์กับนัทแต่บางครั้งก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเหนื่อยล้าและกดดันนัทเข้าใจและพยายามให้กำลังใจพัดอย่างเต็มที่ แต่ในใจลึกๆเขาก็เริ่มคิดทบทวนถึงอนาคตของพวกเขาอย่างจริงจัง คืนหนึ่งขณะที่ทั้งสองกำลังนั่งคุยกันอย่างเงียบๆที่คอนโดของนัทนัทก็เอ่ยถามขึ้นด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง พี่พัดพี่เคยคิดไหมว่าถ้าวันหนึ่งเราต้องเลือกระหว่างความรักกับหน้าที่การงาน เราจะทำยังไง พัดเงยหน้ามองนัทด้วยแววตาที่ฉายความหนักใจออกมา แน่นอนว่าฉันเคยคิดแต่ฉันก็ยังหาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้ สำหรับผมนัทพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเล็กน้อย ผมไม่อยากเป็นอุปสรรคในความก้าวหน้าของพี่ถ้าวันหนึ่งความสัมพันธ์ของเรามันจะทำให้พี่ต้องลำบากผม พัดรีบยกมือขึ้นมาแตะริมฝีปากของนัทเบาๆอย่าพูดแบบนั้นนะนัทไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนายไม่ใช่ภาระหรืออุปสรรคในชีวิตของฉันความรักของฉันที่มีให้นายมันคือพลังใจไม่ใช่อุปสรรค แต่ ไม่มีแต่พัดพูดเสียงหนักแน่นฉันจะไม่ยอมเสียสละความรักของเราเพื่ออะไรทั้งนั้นถ้าวันหนึ่งเราต้องเผชิญหน้ากับทางเลือกที่ยากลำบากเราจะตัดสินใจไปด้วยกันเราจะหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราทั้งสองคน คำพูดของพัดทำให้นัทรู้สึกคลายความกังวลลงได้บ้างแต่เขาก็ยังคงรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าของพวกเขายังคงงอเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนพวกเขาอาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ยากขึ้นและอาจจะต้องตัดสินใจในสิ่งที่เจ็บปวดแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือพวกเขาจะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งไปด้วยกัน บทที่ 19 ต่อไปด้วยกัน ชีวิตของพัดและนัทเริ่มต้นขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ในชีวิตเมื่อพัดได้รับการเลื่อนตำแหน่งในที่ทำงานสิ่งนี้ทำให้ทุกอย่างในชีวิตของพวกเขามีความท้าทายมากขึ้นพัดต้องทุ่มเทเวลาให้กับงานใหม่มากขึ้นจนบางครั้งอาจรู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างเริ่มถ่วงเวลาไปหมดขณะที่นัทเองก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยพร้อมกับให้กำลังใจพัดเสมอ แม้ว่าภายในจะเต็มไปด้วยความกดดันจากการทำงานและความสัมพันธ์ในที่ทำงานที่ต้องระมัดระวังแต่ภัทรและนัทก็ไม่ยอมให้สิ่งเหล่านั้นมาบั่นทอนความสัมพันธ์ที่สวยงามของพวกเขาพวกเขายังคงรู้จักการสื่อสารกันมากขึ้นเปิดใจพูดคุยถึงความรู้สึกความกังวลต่างๆและคอยเติมเต็มกำลังใจให้แก่กันในทุกช่วงเวลาที่ท้อแท้ ในที่สุดภัทรตัดสินใจที่จะพานัทไปเที่ยวพักผ่อน ในช่วงวันหยุดยาว เพื่อให้พวกเขามีเวลาได้อยู่ด้วยกันอย่างเต็มที่พวกเขาเลือกไปที่ชายทะเลที่เงียบสงบห่างไกลจากความวุ่นวายเพื่อที่จะได้ทบทวนชีวิตและมองไปยังอนาคต เวลาผ่านไปด้วยความสุขที่ได้อยู่เคียงข้างกันท่ามกลางเสียงคลื่นและแสงแดดที่อ่อนโยนพวกเขานั่งคุยกันอย่างลึกซึ้งถึงการเดินทางที่ผ่านมาของทั้งคู่ถึงการก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆและถึงความหมายที่แท้จริงของการรักกัน พอตกกลางคืนทั้งสองกลับเข้ามาในห้องพักแบบพูลวิลล่าที่ภัทรจองไว้เป็นพิเศษแสงเทียน หอมถูกจุดไว้รอบห้องเมื่อภัทรเห็นสีหน้าที่เปี่ยม ด้วยความตื่นเต้นของนัทเขาก็ยิ้มกว้าง ชอบไหมภัทรถามเบาๆขณะโอบเอวนัทจากด้านหลัง นัทพยักหน้านี่มันเหมือนฝันเลยพี่ภัทร ภัทรค่อยๆหมุนตัวนัทมาเผชิญหน้ามือของเขาลูบไล้ไปตามแก้มของนัทอย่างอ่อนโยนก่อนที่จะประทับจูบลงบนริมฝีปากนั้นอย่างช้าๆแต่เต็มไปด้วยความปรารถนานัทตอบรับจูบนั้นด้วยความรู้สึกที่พองโตในอกเขาโอบกอดภัทรแน่นขึ้นปล่อยให้ทุกความรู้สึกพรั่งพรูออกมาในสัมผัสนั้น ฉันคิดถึงช่วงเวลาแบบนี้มากภัทรกระซิบข้างหูนัทช่วงที่เราได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไม่ต้องคิดถึงอะไรเลย นอกจากเรา นัทจับมือภัทรพาเดินไปที่เตียงขนาดใหญ่ที่โรยกลีบดอกไม้ไว้อย่างสวยงามเขานั่งลงที่ขอบเตียงดึงภัทร ให้นั่งลงข้างๆก่อนที่จะประคองใบหน้าของภัทรเข้ามาหา พี่รู้ไหมไม่ว่าจะมีงานยุ่งแค่ไหน ไม่ว่าเราจะมีเวลาให้กันน้อยแค่ไหน ผมไม่เคยรู้สึกว่าพี่ห่างไกลจากผมเลย เพราะพี่อยู่ในใจผมเสมอ คำพูดของนัททำให้หัวใจของภัทรเต้นแรงเขาโอบกอดร่างของนัทแน่นขึ้นก่อนที่จะค่อยๆพานัทล้มตัวลงบนเตียงอย่างนุ่มนวลจูบของพวกเขาลึกซึ้งขึ้นมือของภัทรไล้ไปตามร่างของนัทอย่างช้าๆราวกับกำลังสำรวจแผนที่ของความรัก ขณะที่แสงเทียนกระพริบไหวเบาๆรอบห้องเสียงลมทะเลพัดผ่านหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้ภัทรและนัทล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในห้วงแห่งความรักที่ลึกซึ้งทุกสัมผัสบอกเล่าเรื่องราวแห่งความผูกพันทุกจูบส่งผ่านความปรารถนาที่มีให้กัน เสียงครางเบาๆดังแทรกเสียงคลื่นทะเลเมื่อพวกเขาปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งลงในห้วงรักร่างกายเปลือยเปล่าแนบชิดกันผิวสัมผัสผิวในความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างพัดจูบซอกคอของนัทอย่างหลงไหลขณะที่นัทกุมแผ่นหลังของภัทรแน่นปลายนิ้วจิกเล็บลงเบาๆยามที่ความสุขแล่นปราดผ่านกายทั้งสอง ผมรักพี่นัทกระซิบเสียงสั่นเครือด้วยความปิติที่ล้นปรี่ ฉันก็รักนาย ภัทรตอบกลับก่อนจะจูบนัทอีกครั้งอย่างดูดดื่ม คืนนั้นพวกเขารักกันอย่างลึกซึ้งจนกระทั่งเหนื่อยล้าและผล็อยหลับไปในอ้อมกอดของกันและกัน ท่ามกลางกลิ่นไอของทะเลและกลิ่นหอมของเทียนที่ค่อยๆมอดดับ ยามเช้าแสงแดดอ่อนๆลอดผ่านผ้าม่านบางเข้ามาปลุกภัทรให้ตื่นขึ้นเขาหันไปมองใบหน้าที่หลับสนิทของนัทที่อยู่ในอ้อมแขนของเขาและอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างมีความสุขภัทรค่อยๆลูบผมของนัทเบาๆเฝ้ามองใบหน้านั้น ด้วยความรักเต็มเปี่ยมความรู้สึกอิ่มเอมและสมบูรณ์แบบแผ่ซ่านในใจของเขา ในคืนสุดท้ายของการเดินทางภัทรจับมือนัทเดินเล่นริมชายหาดใต้แสงจันทร์ที่สวยงาม และระหว่างทางนั้น เองภัทรหันมามองหน้านัทแววตาของเขาเต็มไปด้วยความรักและความมุ่งมั่น นัทที่ผ่านมาเราเจออะไรมาหลายอย่าง ทั้งดีและไม่ดี แต่รู้ไหมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไร นัทส่ายหน้าเบาๆท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องกระทบใบหน้า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เรามีกันและกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันเชื่อว่าเราสามารถก้าวข้ามทุกอุปสรรคไปด้วยกันได้ เพราะความรักของเราแข็งแกร่งกว่าสิ่งใด ภัทรหยุดเดินและหันหน้าไปหานัทมือทั้งสองข้างของเขาจับมือของนัทไว้อย่างมั่นคงเขามองนัทด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรัก ฉันอยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับนายอยากจะสร้างอนาคตไปด้วยกัน นายพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันไหม นัทมองเข้าไปในดวงตาของภัทรแววตาของเขาเต็มไปด้วยความมั่นคง และรักอย่างไม่มีเงื่อนไข เขาพยักหน้าช้าๆพร้อมรอยยิ้มที่อบอุ่น พร้อมเสมอพี่ภัทร จากนั้นพวกเขาก็เดินเคียงข้างกันไปใต้แสงจันทร์สองมือจับกันแน่น และในใจทั้งสองคนก็มั่นใจว่าความรักที่พวกเขามีจะช่วยพาให้ทั้งคู่ก้าวต่อไปด้วยกันท่ามกลางอุปสรรคและความท้าทายทั้งหลายที่รออยู่ข้างหน้า เพราะในที่สุดพวกเขาก็ได้เรียนรู้ว่าความรักที่แข็งแกร่งนั้น เกิดจากการเลือกที่จะเดินไปด้วยกันและเมื่อผ่านอุปสรรคมาได้มันจะยิ่งทำให้ความรักนั้นลึกซึ้งและมีความหมายมากยิ่งขึ้น